I've been thinking about good times. So tell me all your worst lies. I believe them if I try.
แพนหวังว่าจะพบเจอตัวเองในเวอร์ชันที่ไม่มีกฎอะไรในชีวิต ในการดูแลตัวเอง มีความสุขกับทุกอาหารที่ได้กินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น carb ไขมัน ของหวาน แพนจะกินอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงอะไรที่จะตามมาหลังจากที่กินเข้าไป ไม่ต้องตีกับสมองให้เหนื่อย หวังว่าสักวันจะพบตัวเองในเวอร์ชันนั้นนะ เวอร์ชันที่มีความสุขไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไป ร่างกายจะเป็นแบบไหน แต่เราก็ยังเป็นเรา มื้อแรกของวันนี้นะคะ ในตู้เย็นของแพนเนี่ยมีแอปเปิลนะ แล้วก็มีขนมปัง แพนนี่ก็เลยจะเอามาทำแบบเป็นสองเมนูนะคะ นี่แพนก็เอาแอปเปิลเนี่ยมาหั่นนะคะ แล้วก็ spread ขนมปังด้วย peanut butter นี่ก็เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ แล้วนี่ก็โรยผง cinnamon นี่แพนก็เอาไปเข้าเตาอบ อันนี้คือเมนูแรกนะคะ นี่คือเมนูที่สอง แพนนี่ก็จะเอาแอปเปิลเนี่ยมาผัดบนกระทะเลย นี่ส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หั่นขนมปังค่ะทุกคน แพนนี่จะเอามาแบบทำเป็นไส้อย่างนี้นะ ทำแบบนี้เลยมันง่ายๆเลยค่ะทุกคน ใครๆก็สามารถทำได้นะ
Hold on.
I can't hear anything.
I'm trying to, I'm trying to, like, it's just, I'm trying to catch the.
Hopped on a plane to Pennsylvania. I couldn't get no sleep. I think that this might be a dream, cause Isaac's on the beat. City views like red pagodas. We grinding for the streams. I need the money for some more caffeine. I got more beats than Dwight Schrute. His songs are great, that's just rude. You write about girls, that's so you. Say something real, that's tofu. When you speak the truth, people get offended.
คำสุดท้าย
You live your life based on opinions. I make music for the chosen. My purpose is to bring joy to the broken.
อันนี้ก็อร่อยมากเลยทุกคน แต่จะใช้เวลาทำเนี่ยนานกว่าอันเมื่อกี้นะคะ อร่อยเหมือนกันเลย ใครมีเวลาน้อยก็ทำอันนู้น ใครมีเวลามากหน่อยทำอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมีความแบบจุยซี่อยู่ มีความหวานหวาน อืม ถ้าอยากให้น่ากินกว่านี้นะคะ แพนว่า เราจะต้องผัดไส้ให้มันแบบชุ่มฉ่ำกว่านี้อีก อืม แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ นี่นะคะ มื้อเย็นของแพนก็เป็นแบบข้าวนะ แล้วก็เป็นไก่ แพนก็กินเหมือนเมื่อวานเลยทุกคน แต่อันนี้เป็นเมนูใหม่คือชูชีไก่นะคะ ซื้อมา หอมๆ ข้าวเนี่ยนะทุกคนแพนซื้อจากเซเว่นนะคะ แพนแบ่งครึ่งเมื่อวานกินครึ่งหนึ่ง วันนี้กินอีกครึ่งหนึ่ง อืม ฮัลโหลวันนี้วันพักของแพนนะคะจู่ๆวันนี้เนี่ยแพนก็รู้สึกว่าอยากทำวุ้นขึ้นมาเพราะว่าแม่ซื้อผงวุ้นไว้ให้นานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้เอาออกมาทำสักทีวันนี้ก็เลยอ่ะถึงเวลาที่ฉันจะทำได้แล้วนะคะวันนี้เนี่ยแพนก็จะใช้ แบบเป็นวุ้นโปรตีนนะคะเราจะได้แบบทานง่ายๆแบบเหมือนทานเล่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีโปรตีนนะคะก็คือแพนจะใช้โปรตีนของอันนี้นะดูเทอร์นะใส่สตรอเบอรี่สดนะคะแล้วก็จะใส่อีกชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นนมนะทุกคนไม่รู้มันจะได้ไหมนะคะต้องลองทำดูที่แพนเลือกใช้โปรตีนของดูเทอร์เนี่ยเพราะว่าโปรตีนอื่นๆในบ้านของแพนนะคะมันจะเป็นโปรตีนจากพืชแบบล้วนๆจ๋าๆเลยทุกคนแล้วมันจะมีเนื้อนะคะเนื้อสัมผัสเวลาเอาทำวุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่แบบ มันอาจจะไม่เนียนนีก็ได้เออแพนนี่ก็ไม่รู้นะคะก็เลยลองใช้ตัวนี้ดูนะโอเคมาทุกคนเรามาลองทำเออเดี๋ยวยังไม่เสร็จ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นกล่องที่แพนใส่แพนก็ไม่รู้ว่า จะทำได้ไหมอ่ะต้องลองอ่ะเนาะทุกคนมาเริ่ม โอเคใส่ผงวุ้นเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ปิดเตา แพนกลัวว่ามันจะมีเศษอื่นๆนะคะแพนก็จะกรองด้วย
Cause baby, in your absence, life is boring.
แพนจะต้องรอสีชมพูเซตตัวก่อนนะคะพอสีชมพูเซตตัวแล้วเนี่ยแพนก็จะเอานมกับอันนี้นะเทลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะหั่นอันนี้ก่อนวันนี้เนี่ยแพนจะทำมาม่าแพนจะต้มมาม่ากินทุกคนนี่นะคะวันนี้แพนจะกินมาม่ารสข้าวซอยไก่ <laughs> สามร้อยสามสิบแคลนะคะแต่ว่าโซเดียมพุ่งสูงปรี๊ดอร่อย
Never leave. Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side.
อันนี้เป็นหมูที่แม่แพนหมักไว้นะคะ
Like the first morning light, feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as the years
นี่เป็นหุ่นของแพนนะคะขณะที่ยังไม่ได้กินอะไรตกถึงท้อง
Oh, oh, easier to love. Oh, oh.
น้องเซ็ตตัวแล้วนะคะนี่ เดินหน้าทำอันนี้ต่อ
It's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life in a more perfect place where I wanna stay. It's easier to love when it's you by my Sight, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child.
วุ้นของแพนนี่เซ็ตตัวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแพนจะลองหั่นดูนะ เราจะเอาออกมาได้ไหม ต้องลอง คือเราต้องเสาะมันก่อนไหมเนี่ย โอ้ กลิ่นก็คือหอมมากไม่ไหว อืม อืม อร่อยอ่ะ นี่นะคะ ความปังปูคือแบบดูสวยน่ากินมาก แล้วก็อร่อยมากด้วยนะทุกคน
มื้อเย็นของแพนในวันนี้นะคะ เมนูไข่ก็ต้องมาอีกแล้วค่ะ คืออาหารสิ้นคิดมากๆ อะไรที่แพนคิดไม่ออกก็จะไข่ก่อนเลยนะคะ นี่จะเอาแบบเห็ดเข็มทองมาเรียงบนกระทะเลย แล้วเราก็ราดไข่ลงไปนะคะ เมนูนี้เนี่ยง่ายและอร่อยมาก ดู skill การพลิกของแพนนะทุกคน <laughs> นี่เราใช้ข้อมือนะคะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินนะ นี่กินกับข้าวนะคะ แล้วก็มีผลไม้เล็กน้อย
หอมมาก แพนนี่กินกับข้าวขาวเลยนะคะ ก็โอเค มันก็คือไข่เจียว <laughs>
วันที่ สิบห้า แล้วนะคะ มาดูหุ่นของแพนกัน อันนี้แพนเขมวพุงและไม่เขมวพุงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับวันแรกเนี่ย ไขมันตรงพุงแพนเนี่ยหายไปบ้างแล้วนะ เมื่อเราปรับอาหารการกินเนี่ย มันก็จะมีความบวมน้อยลง และเมื่อได้ออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะเผาผลาญพลังงานมากขึ้นนะคะ แพนเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายแต่ที่พุงนะคะ แพนออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายเลยตามโปรแกรมฟรีของโคลวี่นะ การที่เราเนี่ยออกกำลังกายเฉพาะส่วนมันไม่ได้ทำให้ไขมันส่วนนั้นหายไปนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้กระชับขึ้น การที่ร่างกายเราเนี่ยจะดึงไขมันมาใช้เนี่ย มันจะดึงเองนะคะ ไปเป็นตามลำดับส่วนๆของร่างกายเราเลย แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าวันนี้ฉันเล่นพุงจงเอาไขมันพุงฉันไปนะ อย่างนี้ เราไม่สามารถสั่งร่างกายแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถออกเฉพาะส่วนเพื่อกระชับกล้ามเนื้อให้แบบสวยฟิตเฟิร์มขึ้นได้นะ
Oh my gosh
เน้นทำมันต่อไปนะคะ ทำให้สม่ำเสมอ ไม่ต้องแบบเคร่งครัดมากก็ได้ เอาแบบนิดๆหน่อยๆที่เราพอทำได้ในแต่ละวันไปนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลเอง แพนรับประกันเลยว่าคุณจะเห็นผลแน่นอนนะคะ ถ้าทำมันต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบกดดันตัวเอง ไม่ต้องเครียดนะคะ เชื่อแพน เชื่อแพน ทำมันต่อไปเรื่อยๆนะ
ทุกคนแพนนี่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะบ่ายสองโมงแล้ว แพนว่าจะทำอะไรง่ายๆเลยดีกว่า ขนมปังกับไข่ดาวงี้จบพอ แล้วก็กินกับอะโวคาโด <laughs> เมนูเดิมนะคะ เพราะว่าอยากได้ความรวดเร็วนะ โอเค
Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so
อร่อยทำได้ง่ายๆนะคะ กินกับอะโวคาโดก็ได้
she hides under her disguise.
อืม
Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her.
Toast ง่ายๆแต่อร่อยมาก ทุกคนแพนนี่นะคะ ตัดคลิปไปแล้วก็นั่งจกขนมไปนี่ อร่อยมาก คือแบบ จกไปเรื่อยๆ มันเพลินอะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มื้อเย็นของวันนี้ก็เป็นต้มจืดนะคะ เป็นต้มจืดที่แบบซื้อมาจากตลาด อาจจะไม่คลีนด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่ได้กินกับข้าว แล้วก็มีผัดพริกหยวกนะคะ แม่แพนอะทำ นี่ พริกหยวกหลายๆสี อร่อยนะคะ ที่แพนไม่ได้กินข้าวเพราะว่า ไม่ ไม่มีข้าวที่บ้าน ไม่มีใครหุง ก็เลยกินเปล่าๆ แล้วก็กินกับอันนี้นะคะ ต้มจืด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must